โรคเก๊าท์กับอาหารที่ต้องห้าม รู้หรือไม่คะว่าโรคเก๊าท์คืออะไร
ปวดตามข้อแข้งข้อเท้าข้อมือหัวเข่าได้ ถูกต้องไหมคะ
ก็คือปวดแข้งปวดขาแข้งปองขาปองครับ คือว่า ปวดเนื้อปวดตัวมันละโรคเกาต์น่ะ
โอ้
ครับผม เกี่ยวกับโรคเกาต์ใช่ไหมครับผมที่ผมรู้มานะมันเกี่ยวกับมันจะปวดขานะครับผม ปวดขาตรงนี้แล้วก็มันจะ ขามันจะบวมขึ้นมานิดนึง นะจะบวมเยอะแหละแล้วก็สีมันจะเปลี่ยน แล้วเขาบอกว่า มันเกี่ยวกับกินไก่มากหรือเปล่าหรือว่าห้ามกินไก่นี่นะครับผมที่ผมรู้มานะครับ
มาทำความรู้จักโรคเก๊าท์กันค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
พี่อ้อมคะพอมีเวลาว่างให้หนูสัก5 นาทีไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ มีอะไรหรือเปล่า
ค่ะพอดีอาทิตย์หน้าหนูจะได้มีสอนสุขศึกษาเกี่ยวกับโรคเกาต์ที่บ้านโท้งเนาะก็เลยไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้อะค่ะพี่เอื้อมพอให้คำแนะนำหนูได้ไหมประมาณว่าสาเหตุอาการการรักษาประมาณนี้ค่ะ
ได้ได้
ได้เนาะ
เออ
งั้นเราไปเริ่มที่โรคเกาต์คืออะไรกันเลยนะคะพี่เอื้อมเนาะ
ก่อนอื่นต้องรู้จักมันก่อนเนาะ
ค่ะ
โรคเกาต์เนี่ยนะคะมันเป็นอาการของโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่งซึ่งมันเป็นโรคทางกรรมพันธุ์นะคะน้องแอน มันเกิดจากความผิดปกติในการใช้สารพวกพิวรีนนี่สำคัญนะจดไปเลยสารพวกพิวรีน
ใช่ค่ะ
ทำให้เกิดสารยูริกสูงในเลือดนะคะ ร่วมกับการมีอาการจากการตกตะกอนของสารยูริกในข้อแล้วก็ที่ไต ใต้ผิวหนังทำให้เกิดอาการปวดข้อที่มีการอักเสบ
อืม โรคเกาต์นี่สาเหตุมันมาจากอะไรอะคะ
โรคเกาต์นะคะสาเหตุมีหลายสาเหตุมากเลยค่ะน้องแอน มีแบบถ่ายทอดจากทางกรรมพันธุ์ได้นะคะ ซึ่งเราจะพบว่ามีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคเกาต์ เรื่องของอายุสำคัญนะคะอายุนี่จะมีการเริ่มเป็นในวัยกลางคนขึ้นไปอะค่ะอายุประมาณ40-50 ปี
อืม
เรื่องเพศก็สำคัญนะคะผู้ชายจะเป็นมากกว่าผู้หญิง หรือว่าผู้หญิงอาจจะพบในวัยที่หลังหมดประจำเดือนแล้ว แล้วก็คนที่รับประทานอาหารพวกที่มีพิวรีนสูงเนาะ พวกที่มีความอ้วนแล้วก็น้ำหนักตัวมากจะมีโอกาสเป็นเกาต์มากขึ้นค่ะน้อง แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ากินยาบางชนิด
อืม
มันจะลดการขับยูริกทำให้เป็นเกาต์ได้ค่ะ
อืมเกาต์อ๋อเป็นโรคติดต่อทางพันธุกรรมด้วยเนาะพี่แก้วเนาะอ๋อ
ค่ะ ใช่ ส่วนใหญ่จะมีหลายสาเหตุนะคะ
ค่ะ พี่เอื้องคะแล้วอาการของโรคเกาต์อะค่ะมีประมาณไหนบ้างอะคะปวดตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับอาการของโรคเกาต์นะคะ จะบวม แดง ร้อนตามข้อ ซึ่งอาการนี้จะเป็นหายหายหรือว่าบางรายจะเป็นแบบเฉียบพลันนะคะ ระยะเวลาอาจจะเป็นช่วงหนึ่งหรือว่าบางรายเป็นเดือนหรือว่าเป็นปี บางรายจะลงน้ำหนักเดินไม่ได้นะคะ หรือว่ามีข้ออักเสบที่รุนแรงมากค่ะ ค่ะสำหรับการรักษาโรคเกาต์นะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงพวกแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่นะคะ แล้วในรายที่คนไข้ที่มีน้ำหนักตัวมาก ควรจะมีการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนัก ลดความเครียดนะคะ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวานความดัน ควรจะรับการรักษาอย่างสม่ำเสมอ กินยาเป็นประจำนะคะ
อาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเกาต์นะคะ สามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภทคือ 1. อาหารที่กินได้ไม่จำกัดค่ะ 2. อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง และ 3. อาหารที่ควรงดค่ะ
อาหารที่ไม่ต้องจำกัด นมสด ผลิตภัณฑ์จากนม ไข่ทุกชนิด ผลไม้เปลือกแข็ง ผักทั่วไป ข้าว ขนมปังไม่เกิน2แผ่น ธัญพืช เนย
อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ คือเนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อแกะ ใบขี้เหล็กค่ะ สตอ ข้าวโอ๊ต ปลากระพง ปู ปลาหมึก ผักขม เมล็ดถั่วลันเตา และหน่อไม้ค่ะ
สำหรับอาหารที่ควรงดนะคะได้แก่ตับอ่อนเครื่องในสัตว์ทุกชนิดไข่ปลาปลากระป๋อง ปลาไส้ตัน ปลาดุก มันสมองวัวกุ้งชีแฮเมล็ดถั่วดำเขียว ถั่วเหลืองหอยแตงกวาชะอมสะเดาและกระถินค่ะ จะเห็นได้ว่าการเลือกรับประทานอาหารเป็นเพียงปัจจัยเล็กๆในการหลีกเลี่ยงและป้องกันโรคเกาต์นะคะคำแนะนำที่ดีเราควรตรวจสุขภาพประจำปีพบแพทย์ตามนัดนะคะและที่สำคัญถ้าสมมติว่าเรามีอาการหรือมีอาการแสดงของโรคเกาต์จะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องต่อไปค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจาก
ด้วยความปรารถนาดีจาก
คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต
คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอดอยเต่า
อำเภอดอยเต่า